สวัสดีครับ เพื่อนๆมนุษย์เงินเดือนพี่ดุลคบเพื่อนมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป็นมนุษย์เงินเดือนดีหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวดีกว่า ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ใครๆก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว เด็กรุ่นใหม่จบมาก็อยากทำธุรกิจส่วนตัว อยากค้าขายออนไลน์ อยากทำงานเป็นเจ้านายตัวเอง อยากทำสตาร์ทอัพเป็นทำธุรกิจส่วนตัว แต่สองปีมานี้ในภาวะวิกฤตโควิด ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือน ถือว่าโชคดีมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ได้เงินเดือน มีงานทำ มีรายได้แน่นอน แม้จะต้องประสบกับภาวะวิกฤตโควิด แต่รายได้ประจำยังมีอยู่ให้ครอบครัวได้ใช้จ่าย ใครทำธุรกิจส่วนตัว บางคนก็อาจจะยังคงมีรายได้ที่ดีอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะพบว่าธุรกิจส่วนตัวนั้นไม่สามารถทำได้ตามปกติในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีการล็อกดาวน์ ซึ่งมีการหยุดไม่ให้ทำ ขอให้อยู่บ้าน ขอให้ทำอะไรที่เซฟตัวเองเอาไว้ก่อน เพื่อนๆมนุษย์เงินเดือนบางคนก็ยังอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ก็อยากจะบอกเพื่อนๆมนุษย์เงินเดือนว่า ไม่มีใครผิดหรอกครับ ไม่ว่าจะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืออยากจะเป็นมนุษย์เงินเดือน เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราชอบอะไรกันแน่ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจริงใจจริงแล้วชอบธุรกิจส่วนตัวก็ยังสามารถทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่กันไปด้วยกับการเป็นมนุษย์เงินเดือน เช่นบางคนก็อาจจะเอาเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันเวลาว่างวันหยุด เอามาทำธุรกิจส่วนตัวบางอย่าง เช่นลองหัดทำของค้าขายออนไลน์ หาอาจจะทำอาหารขาย อาจจะทำขนมขาย อาจจะทำงานฝีมือขายเป็นรายได้เสริมในช่วงที่ว่างจากการทำงานประจำ บางคนอาจจะ ทำธุรกิจอย่างอื่น แต่ เราก็ต้องมาสังเกตจริงๆแล้วนะครับว่า เราน่ะอยากทำธุรกิจส่วนตัวหรืออยากทำงานประจำกันแน่ ใช่ไหมครับ การทำงานประจำบางคนชอบเพราะว่าทำงานเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน กลับบ้านแล้วก็นอน พักผ่อน เช้าก็ไปทำงานใหม่ รับเงินเดือนทุกเดือน แต่บางคน จะไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่แบบนั้น บางคนอยากจะหาอะไรที่ท้าทายทำ อันนี้เราก็ต้องทดลองนะครับ ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ เราทดลองได้ แล้วก็ลองสังเกตตัวเองนะครับ เช่นถ้าบางคนอยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัวอยากเป็นธุรกิจ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ลองมองดูตัวเองนะครับว่าในขณะที่เราไปทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เราเคยไหมที่จะศึกษางานที่เราทำอยู่ในแผนกอื่นๆ เราเคยมองแผนกอื่นๆไหม เช่น ถ้าเราอยู่ฝ่าย การผลิต เรารู้ไหมแผนกบัญชีเขาทำงานกันยังไง เรารู้ไหมแผนกส่งของเขาทำงานกันยังไง เรารู้ไหม คิว ซี เขาทำงานกันยังไง เรารู้ไหม เอช อาร์ เขาทำงานกันยังไง เรารู้ไหมว่าเงินรายได้ของบริษัท ฝ่ายขายของบริษัทเขาทำงานกันยังไง ถ้าเรายังไม่รู้ เรายังไม่มีความใจที่อยากจะไปศึกษาหาความรู้ในส่วนนั้น ผมว่ามนุษย์เงินเดือนเพื่อนๆคนนั้นก็คงยังไม่เหมาะที่จะออกไปทำธุรกิจ คนที่เหมาะจะออกไปทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือมักจะมีใจใฝ่ศึกษาในงานแผนกอื่นที่ตัวเองไม่ได้ทำด้วย ในขณะที่ตัวเองทำงานของตัวเองอยู่ ก็อาจจะไปขอความรู้หรืออาจจะไปขอคุยขอฝึกงาน หรืออาจจะไปขอช่วยงานเขาในแผนกอื่นๆ อย่างเงี้ยครับ อนาคตมีโอกาสจะได้ออกไปประกอบธุรกิจส่วนตัว เพราะมีความรู้รอบด้าน เพื่อนๆมนุษย์เงินเดือนครับ ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดในการประกอบธุรกิจในการทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้า แม่ค้า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ที่ดีก็คือเราศึกษาตัวเราเองก่อนนะครับ ว่าเราชอบจริงๆไหม เราชอบ เรามีความสุขไหม ที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือน รับเงินเดือนแต่ละเดือน ทำงานเพื่อรับเงินเดือน เรามีความสุขไหม ที่จะออกไปค้าขายไปตากแดดตากฝนอยู่ริมถนน หรือค้าขายออนไลน์ เรามีความสุขไหม ที่จะประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นนักธุรกิจ จะต้องทำงานทุกอย่างในระยะเริ่มต้นของการทำงาน เช่น หาลูกค้าเอง หารายได้เอง ทำงานเอง ออกแบบงานเอง ลงแรง ลงแรงกายแรงใจในการทำงานเอง ติดต่อลูกค้าเอง และก็ทำเรื่องเกี่ยวกับภาษี ทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเอง พร้อมที่จะจ่ายเงินให้ลูกน้องของเราไหม มีรายได้พอที่จะจ่ายเงินให้ลูกน้องของเราไหม หรือเราพร้อมที่จะผจญกับปัญหาต่างๆที่เกิดจากการคอมเพลนของลูกค้าไหม แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมในส่วนนั้น เราไม่ชอบในส่วนนั้น เราชอบที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือน การเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนอื่นเป็นความสุขมากกว่า อันนั้นก็เป็นไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรารู้ตัวว่าเราชอบอะไร แต่เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเราชอบอะไร เช่นเรารู้ตัวว่าเราชอบเป็นมนุษย์เงินเดือน เราก็ยังต้องมองนะครับ เราต้องต้องมองว่ามันอาชีพที่เราทำอยู่นั้น ตำแหน่งที่เราทำอยู่นั้น จะมีความก้าวหน้าแค่ไหน คนที่อยู่เหนือเราไปเนี่ยเขาทำงานกันยังไง ทำยังไงถึงจะก้าวหน้าในอาชีพการงานที่กำลังทำอยู่นั้น ถ้าเราอยากเป็นมนุษย์เงินเดือน ทำยังไงถึงจะมีความก้าวหน้า ทำยังไงเจ้านายถึงจะเห็นผลงาน ทำยังไงเมื่อเจ้านายเห็นผลงานแล้วจะได้รับการโปรโมทขึ้นไป เราก็ต้องศึกษานะครับ ไม่งั้นเราก็จะจมอยู่กับตำแหน่งนั้น แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นก้าวข้ามเราไปเป็นหัวหน้าเรา อาจจะเป็นเด็กรุ่นหลังที่มาทีหลังเรา แต่เขารู้วิธี เขาได้มองออก เขามองภาพเห็นว่าทำอย่างไรถึงจะก้าวหน้าขึ้นไป ในขณะที่เราก้มหน้าก้มตาทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียว แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นที่มองเห็นโอกาสที่จะก้าวหน้าข้ามหัวเราไป อย่างนี้ก็ไม่ดีแน่ๆนะครับ ฉะนั้นถึงแม้เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือน เราก็ควรจะศึกษาด้วยนะครับว่าการที่เราจะก้าวหน้าไปนั้น เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้าง เราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับการโปรโมท เราจะต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นที่รักของเจ้านาย โอเคไหมครับ ในการพูดคุยกันในวันนี้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะชอบที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือน หรืออยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ก็ขอให้ศึกษาในสิ่งที่เราอยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เราจะได้ก้าวหน้าในสิ่งที่เราอยากจะทำ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เพื่อนๆมนุษย์เงินเดือน สวัสดีครับ